เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝนชาและเธอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าฝนพรำเครื่องหมายสี่เหลี่ยม feel อบอุ่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชาและความทรงจำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าสะท้อนใจ แน่นอน นี่คือเรื่องราวภาษาไทยตามธีมที่เขียนสำหรับการบรรยายเสียง เน้นบรรยากาศตึงเครียดและชวนช็อก โดยแบ่งบรรทัดให้เหมาะกับการอ่านนาทีละประโยค ฝนตกหนักลงบนหลังคากระเบื้อง เสียงหยดน้ำกระทบหน้าต่างทำให้ใจเต้นแรงขึ้น กลิ่นดินเปียกและใบชาอบอวลอยู่ในห้อง ฉันถือแก้วชาที่อุ่นอยู่ในมือ ความอบอุ่นจากชาไม่สามารถไล่ความเย็นในอากาศได้ หน้าต่างเลอะฝ้าจากความชื้น เงาสะท้อนของฉันพร่าเลือน ทุกเสียงฝีเท้าเหมือนดังมากขึ้นในความเงียบ สายฝนทุบกระจกราวกับเตือนบางสิ่ง ฉันสูดลมหายใจลึกแต่กลับรู้สึกแน่นหน้าอก มือสั่นเมื่อหยิบถ้วยชา รสขมค่อยๆละลายบนลิ้น แต่ความรู้สึกไม่ปกติเริ่มแทรกเข้ามา ฉันได้ยินเสียงเบาเบาด้านหลัง เสียงที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ เหมือนมีใครกำลังยืนใกล้แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ฉันหมุนตัวช้าๆ ฝนยังคงกระหน่ำลงมา แต่ห้องกลับเงียบจนผิดปกติ เพดานและผนังเต็มไปด้วยเงาแปลกประหลาด เหมือนมีดวงตาจ้องมองฉันจากทุกมุม เสียงลมพัดเข้ามาผ่านช่องเล็กๆทำให้ผมชี้ตั้ง หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เหงื่อเย็นซึมตามขมับ ฉันตั้งใจมองไปรอบๆห้อง แล้วเห็นเงาของใครบางคนใกล้โต๊ะชา ใบหน้าไม่ชัดแต่รู้สึกคุ้นเคย เหมือนเคยเจอมาก่อนแต่ไม่อาจระบุได้ ฉันก้าวถอยหลัง น้ำชาในแก้วสั่นไหว ฝนที่ตกนอกหน้าต่างเริ่มเหมือนเสียงฝีเท้า แต่เมื่อหันไปดูไม่มีใครเดินอยู่ ความเย็นจากฝนและความช็อกในใจผสมกัน ทำให้ทุกความรู้สึกคมชัดขึ้น ฉันพยายามพูด แต่เสียงติดคอ ทุกสิ่งรอบตัวเงียบจนเกินไป เหมือนเวลาหยุดหมุน และบางสิ่งกำลังเข้ามาใกล้มากขึ้น ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเนื่องเรื่องนี้จนถึงจุดช็อกสุดขีด โดยยังคงจังหวะเนิบช้าและสร้างความตึงเครียดให้คนฟังกลัวไปกับตัวละครโดยไม่จบเรื่อง เหมาะสำหรับวิดีโอนาทีครึ่งพอดี คุณอยากให้ฉันทำส่วนต่อไหม แน่นอนฉันจะต่อเรื่องให้ยาวและเต็มไปด้วยความตึงเครียด เหมาะสำหรับการบรรยายเสียงเน้นภาพอารมณ์และประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสของตัวละคร คุณจะได้เนื้อเรื่องมากกว่าตัวอักษร โดยยังคงแบ่งบรรทัดให้เหมาะกับการอ่านนาทีละประโยค ฉันก้าวถอยหลังอย่างช้าๆ ใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากกอก สายฝนยังคงกระหน่ำลงบนหน้าต่าง แต่เสียงฝนกลับไม่ใช่สิ่งที่ฉันได้ยินอีกต่อไป มีเสียงแผ่วเบาเสียงที่เหมือนหายใจของใครบางคน ห้องที่เคยคุ้นกลับกลายเป็นพื้นที่แปลกประหลาด เหมือนฉันกำลังหลุดเข้าไปในมิติอื่น ฉันหยุดหายใจ พยายามตั้งสติ แต่มือยังคงสั่นขณะจับแก้วชา ไอร้อนจากน้ำชาแทบไม่อาจช่วยให้ความกลัวลดลง สายตาของฉันไล่ไปตามเงาบนผนัง ทุกเงาดูเหมือนมีชีวิต และกำลังเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ฉันได้ยินเสียงกระซิบ เสียงแผ่วเบาเหมือนกระซิบอยู่ข้างหู ฉันหมุนตัวอย่างรวดเร็ว แต่ห้องว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ความรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องทำให้หลังคอเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนเกือบหยุด ฉันก้าวไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังฝนที่โปรยปรายลงมา แต่ฝนเหมือนไม่ใช่ฝน มันเหมือนเป็นม่านบางๆปกคลุมทุกสิ่ง เหมือนโลกด้านนอกเริ่มเบลอ และฉันกำลังถูกดึงเข้าไปในความไม่แน่นอน ฉันหันกลับไปมองโต๊ะชา แก้วชายังอยู่แต่รสชาติเริ่มเปลี่ยน ขมขึ้นเรื่อยๆ ราวกับความกลัวถูกละลายลงไปในชา ฉันได้ยินเสียงอีกครั้ง คราวนี้ดังชัดกว่า เสียงเท้ากระทบพื้นไม้ เสียงที่ไม่ควรมีใครอยู่ ฉันหันไปตามเสียง และเห็นเงาเล็กๆเคลื่อนไหวอยู่มุมห้อง ใบหน้าของเงาเริ่มชัดขึ้น มันเหมือนใครบางคนที่ฉันเคยรู้จัก แต่ตาของเขาไม่มีชีวิต มันว่างเปล่าและมืดสนิท ฉันถอยหลังอีกครั้ง ชนโต๊ะจนแก้วชาเกือบล้ม น้ำชาหลุดรินลงบนพื้นไม้ ความเย็นจากน้ำชาผสมกับความช็อกทำให้ร่างกายชาไปหมด แต่เงายังคงเคลื่อนเข้ามาใกล้ อย่างช้าๆและแน่นอน เหมือนรู้ทุกความกลัวของฉัน ฉันพยายามตะโกน แต่เสียงติดอยู่ที่ลำคอ ปากฉันขยับแต่ไม่มีคำใดออกมา เงาอยู่ใกล้จนฉันสามารถรู้สึกถึงลมหายใจเย็นบนแก้ม มันกวาดสายตาไปทั่วร่างของฉัน ทำให้ฉันสั่นสะท้าน และความทรงจำบางอย่างเริ่มผุดขึ้น ฉันจำได้ว่า ฉันเคยเห็นเงานี้ในฝัน ฝันซ้ำๆ ฝันที่ทำให้ตื่นกลางดึกด้วยความตกใจ และตอนนั้นฉันไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้มันปรากฏตรงหน้าฉัน เหมือนฝันและความจริงรวมเป็นหนึ่ง ฉันพยายามถอยไปอีก แต่ถึงแม้จะถอยผนังก็เหมือนใกล้เข้ามา ห้องที่กว้างใหญ่ก่อนหน้านี้ กลายเป็นคุกแคบ ฝนด้านนอกยังคงตอกกระจกอย่างแรง แต่เสียงฝนเหมือนถูกกลืนหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองและเสียงเงา ฉันหันไปมองแก้วชาอีกครั้ง มันไม่ใช่ชาอุ่นที่ฉันคุ้นเคย น้ำชาเปลี่ยนเป็นสีดำข้น เหมือนมีอะไรสักอย่างลอยอยู่ข้างใน ฉันรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง ราวกับน้ำชาเรียกฉัน แต่ฉันไม่กล้าขยับ เงาเริ่มยืดตัว แขนที่ไม่ชัดเจนค่อยๆยื่นออกมา ฉันพยายามถอยไปอีกครั้ง แต่เท้าชนกำแพง ความกลัวทำให้ร่างกายแข็งทื่อ และในขณะเดียวกันฉันรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังละลาย สายตาของเงา มันไม่ใช่สายตาของคน มันเป็นความว่างเปล่าที่มองทะลุทุกสิ่ง เหมือนอ่านทุกความคิด แอลมันยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ทำให้เลือดแข็งตัวในร่าง ฉันพยายามขยับปาก พยายามพูดคำว่า แต่ไม่มีเสียงออกมา หัวใจเต้นรัวจนรู้สึกเหมือนจะพุ่งออกมา และแล้วเงาเคลื่อนเข้าใกล้ ช้าๆ แต่ไม่มีทางหลีกเลี่ยง น้ำชาในมือร้อนจนเกือบไหม้ แต่ความเย็นจากความกลัวครอบงำทุกความรู้สึก เงาเริ่มยื่นมือ ตรงไปที่ฉัน ปลายนิ้วเย็นเฉียบแตะข้อมือ ฉันสะดุ้งแต่ไม่สามารถถอยได้ สายฝนด้านนอกเริ่มหยุด แต่ความเงียบกลับหนักแน่น เหมือนทุกเสียงถูกกลืนหาย ฉันมองเข้าไปในใบหน้าของเงา และเห็นรอยแผลลึกที่ไม่เคยมีใครพูดถึง แต่คุ้นเคยอย่างแปลกประหลาด ฉันรู้สึกตัวเองละลายลงในความหวาดกลัว เหมือนเวลาหยุดหมุน และทุกสิ่งรอบตัวหายไป เหลือเพียงฉัน และเงาที่ยืนอยู่ตรงหน้า ฉันไม่กล้าขยับ แต่สายตาของเงายังคงจ้องมอง เหมือนต้องการบางสิ่ง บางสิ่งที่ฉันไม่สามารถให้ได้ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเรื่องนี้ไปจนถึงจุดช็อกสุดขีด ยาวตัวอักษรขึ้นไปทำให้เหมาะกับวิดีโอแบบนาทีครึ่งเต็มๆ โดยยังคงสร้างความตึงเครียดและความไม่สบายใจของผู้ฟังต่อเนื่อง คุณต้องการให้ฉันทำต่อไปไหม แน่นอนฉันจะเขียนตอนจบของเรื่องให้มีความสมบูรณ์ ลึกซึ้งและจบแบบค่อยๆคลายความตึงเครียดเหมาะสำหรับการบรรยายเสียงแต่ยังคงความลึกลับและความรู้สึกสะเทือนใจ สายฝนค่อยๆเบาบางลง เสียงหยดน้ำกระทบหน้าต่างช้าลงอย่างชัดเจน เงาที่ยืนอยู่ตรงหน้าเริ่มพร่าเลือน เหมือนไอหมอกค่อยๆลอยละลาย และร่างนั้นค่อยๆหายไปทีละน้อย ฉันยืนตัวแข็งอยู่กับที่ มือยังคงจับแก้วชาแน่น ร่างกายเริ่มผ่อนคลาย แต่ใจยังเต้นแรงอยู่ไม่หาย ความกลัวเริ่มค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความสงสัย แก้วชาที่เคยร้อนยังคงอุ่นอยู่ แต่รสชาติกลับค่อยๆ กลับมาเป็นปกติ กลิ่นชาอบอวลในห้องทำให้รู้สึกปลอดภัยมากขึ้น ฉันนั่งลงบนเก้าอี้ และค่อยๆสูดลมหายใจลึกๆ ห้องกลับมาเหมือนเดิม แต่ทุกอย่างยังคงเงียบสงัด เหมือนเวลาหยุดหมุนอยู่แค่ชั่วขณะ สายตาของฉันไล่ไปตามมุมห้อง ทุกอย่างอยู่ครบ ไม่มีเงาหรือความลึกลับเหลืออยู่ ฉันค่อยๆขยับมือ วางแก้วชาลงบนโต๊ะ และหัวเราะเบาๆกับตัวเอง เหมือนกับความกลัวเพิ่งถูกสะกดไว้ชั่วคราว แต่ในใจยังคงระลึกถึงความรู้สึกนั้นอยู่ ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนเริ่มซาและเมฆค่อยๆกระจาย แสงแดดอ่อนๆส่องลอดเมฆลงมา ความอบอุ่นและความสงบค่อยๆกลับเข้ามาในห้อง ฉันจิบชาอีกครั้ง รสชาติคุ้นเคยทำให้ใจสงบ แต่สายตายังคงมองออกไปนอกหน้าต่าง เหมือนคอยเตือนว่า บางครั้งสิ่งที่เราเห็น อาจไม่ใช่ทั้งหมดของความจริง และฉันก็รู้ว่าบางเรื่องราวไม่จำเป็นต้องเข้าใจทั้งหมด แค่รู้สึกและเดินต่อไป ฉันวางแก้วชาไว้บนโต๊ะ ยืนขึ้นค่อยๆก้าวออกไป ออกไปยังฝนที่หยุดตกแล้ว และท่ามกลางความเงียบสงบ ฉันรู้สึกว่าตัวเองพร้อมเผชิญหน้ากับทุกความไม่แน่นอน ด้วยหัวใจที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความทรงจำ ถ้าต้องการฉันสามารถรวมทั้งเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบเป็นเวอร์ชั่นสมบูรณ์ พร้อมแบ่งบรรทัดสำหรับการบรรยายเสียง ทำให้ได้วิดีโอนาทีครึ่งเต็มๆได้เลย คุณอยากให้ฉันทำเวอร์ชั่นสมบูรณ์นั้นไหม